บทที่ 22 คุกของอาณาจักรที่ชื่อว่า ครอบครัวที่ฉันรัก เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่าวันแล้ววันเล่าในชีวิตของฉันได้กลายเป็นหญิงสาวที่ลืมตาตื่น หุงข้าว ซักผ้า เย็บปักถักร้อยไปตามสัญชาตญาณ จงตั้งสติมั่นแล้วทบทวนกับตัวเองให้ถ่องแท้ คิมเฮริน โดยปราศจากคำพูดใด บ่อยครั้งที่ผมต้องไปเป็นประธานในพิธีแต่งงาน ซึ่งการเป็นประธานในพิธีนั้นแตกต่างจากการสอนหนังสือ เนื่องจากหากเป็นในห้องเรียน ถ้ามีสิ่งใดตกหล่น ชั่วโมงต่อไป ผมค่อยมาอธิบายเพิ่มเติมทีหลังได้ แต่ในงานแต่งงานนั้นไม่ใช่ จึงห้ามผิดพลาดโดยเด็ดขาด เพราะเป็นงานที่มีครั้งเดียวในชีวิตของคู่บ่าวสาว และไม่มีคำว่าครั้งหน้าดังนั้นระหว่างอยู่ในงาน ผมจึงรู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลา ซึ่งผมเคยได้ยินมาว่ามีผู้พิพากษาคนหนึ่งที่ตื่นเต้นมาก จนเรียกเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวในงานแต่งว่า ในเครื่องหมายคำพูด ขณะนี้โจทก์ได้ยอมรับจำเลยไว้เป็นภรรยา ส่วนผมก็เคยพูดผิดว่า ในเครื่องหมายคำพูด เจ้าบ่าวและเจ้าสาวกรุณาหันไปทางนักเรียน ทว่าช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุดก็คือหลังเสร็จสิ้นพิธีการ และถึงเวลาตะโกนแสดงความยินดีว่าคู่บ่าวสาวจงเจริญ ซึ่งหลังจากนั้นประธานต้องพูดว่าต่อจากนี้ไปคู่บ่าวสาวจะก้าวเดินไปสู่โลกภายนอกเป็นครั้งแรกพร้อมกัน และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีสมรส ใช่ว่าความตื่นเต้นจะหายไปหมด เพราะผมมักฉุกคิดว่าตอนเป็นแฟนก็ดูรักกันดี แต่ตอนเป็นสามีภรรยากันแล้ว หนุ่มสาวสองคนนี้จะมีชีวิตที่ราบรื่นดีไหมนะ และความตื่นเต้นยิ่งเต็มตื้นขึ้นมาเมื่อมองเห็นว่าเจ้าสาวกำลังจะกลายเป็นแม่บ้านเต็มตัว จึงยิ่งเป็นห่วงเพิ่มขึ้น แน่นอนว่าการเริ่มต้นชีวิตคู่ในบ้านหลังเดียวกันกับคนที่รัก คงจะไม่มีอะไรที่มีความสุขมากไปกว่านี้แล้ว แต่คำว่าแม่บ้านเต็มตัวนี้ก็คือจะต้องเก่งในการสร้างความสุขให้คนในครอบครัว กล่าวคือต้องทำงานเดิมซ้ำทุกวันและทั้งวันให้กลายเป็นงานแห่งความสุขให้ได้ แต่ว่าสิ่งที่เกิดจากความเป็นห่วงก็คือ ถ้าเป็นแม่บ้านเต็มตัวก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อเดินเข้ามาอยู่โลกใหม่ที่ไม่คาดคิดและเทียบไม่ได้กับตอนยังโสดอยู่ ชายหนุ่มหรือหญิงสาวที่เคยใช้ชีวิตในสังคม หลังแต่งงานแล้วหากพยายามใช้ชีวิตเหมือนตอนยังโสดอยู่ พร้อมแบกภาระความรับผิดชอบในฐานะคู่ครองก็คงไม่ง่ายนัก เนื่องจากครึ่งหนึ่งของชีวิตของผู้ชายยังมีบทบาทอยู่ในสังคม ขณะที่แม่บ้านจะต้องใช้ชีวิตแตกต่างมากจากตอนเป็นโสด ไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องพบการค้นหาคุณค่าของตัวเองใหม่ และสิ่งที่ต้องสนใจล้วนมีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เรียกว่าเธอถูกเปลี่ยนเกือบทั้งชีวิต ภรรยาของผมก็เป็นอย่างนั้น หลังจากเรียนจบและแต่งงาน เธอก็ลาออกจากที่ทำงาน ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็ตามผมไปเรียนต่อต่างประเทศ ต้องเริ่มต้นชีวิตแต่งงานในที่แปลกใหม่ที่สื่อสารกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง แม้เธอตั้งใจว่าจะไปเรียนต่อด้วยกัน แต่ตอนนั้นเกิดตั้งท้องลูกชายคนแรก ก็เลยต้องหยุดทุกอย่างไว้ อาการแพ้ท้องหนักมาก ทำให้ออกไปไหนไม่ค่อยสะดวก การแต่งงานทำให้เธอต้องเผชิญกับชีวิตที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับตอนเป็นโสด ตอนนั้นผมอาจเป็นทั้งสามีและผู้คุมนักโทษในตัวคนเดียว สำหรับแม่บ้านแล้ว ครอบครัวก็คือเกาะ อาจเป็นทั้งอาณาจักรส่วนตัว หรือคุกที่ไม่มีลูกกรงเหล็ก รู้สึกปลอดภัย แต่ก็โดดเดี่ยวได้ ในขณะเดียวกัน ซึ่งแม่บ้านสมัยใหม่ อาจออกนอกบ้านได้บ่อย โทรศัพท์ ใช้คอมพิวเตอร์ และมีช่องทางสื่อสารเพิ่มเติมขึ้นเต็มไปหมด แต่ว่าก็อาจมีบางคนที่แย้งว่าทำไมจะไม่เหงาล่ะ เพราะความเหงาเป็นความรู้สึกทางใจ แม้จะออกนอกบ้านมาทั้งวัน หรือพูดคุยกับผู้คน แต่ก็ยังมีช่องว่างที่รู้สึกว่างเปล่าที่ไม่สามารถเติมเต็มได้ และความรู้สึกว่างเปล่านี้ก็คือการต้องค้นหาความหมายของตัวเอง จากหลุมลึกของความเป็นแม่บ้าน ทว่าปัญหาก็คือ เพราะไม่อาจหาความหมายที่แท้จริงของคำว่าแม่บ้านได้ บางครั้งจึงต้องมองครอบครัวอื่นที่สมบูรณ์แบบเป็นตัวอย่าง โดยคิดเอาเองว่าความสำเร็จในฐานะแม่บ้านขึ้นอยู่กับสามี ว่าจะประสบความสำเร็จเพียงใด ลูกจะเรียนเก่งแค่ไหน หรือครอบครัวจะรักใคร่กลมเกลียวเพียงใด ซึ่งทั้งเรื่องที่สามีประสบความสำเร็จ ลูกเรียนเก่ง หรือครอบครัวอยู่อย่างเป็นสุขหรือไม่นั้น ไม่ใช่ปัญหาที่แม่บ้านจะต้องทำเพียงคนเดียว ดังนั้นเรื่องที่น่าเป็นห่วงก็คือ การคอยดูคนอื่นเป็นแบบอย่าง จนเสียความเป็นตัวเอง และทำตามกันจนกลายเป็นเกณฑ์วัดคุณค่าของแม่บ้านไป จนท้ายที่สุดก็เจอวิกฤตที่ไม่สามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ซึ่งชีวิตประจำวันของแม่บ้านลักษณะนี้ มักหลงทางอยู่ในความต้องการที่ไม่มีวันเติมเต็ม และไม่สามารถรับมือกับความกดดันได้ เพราะว่าแม้แต่ชื่อตัวเองที่เคยใช้ยืนยันตัวตน ก็จะเริ่มหลงลืมไปทีละน้อย เพราะมักโดนถามเสมอว่าเป็นภรรยาของใคร แม่ของใคร และบ้านของใคร ผมเคยเจอหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งรอคิวอยู่ในโรงพยาบาล ขณะที่พยาบาลเรียกชื่อเธออย่างต่อเนื่อง แต่กลับพูดออกมาว่า ใครกันนะ ทำไมถึงไม่ไปตามที่เรียกสักที ซึ่งผมก็เคยได้ยินมาว่าหนุ่มเพลย์บอยหรือพวกเจ้าชู้ เวลาจีบแม่บ้าน สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ เรียกชื่อเธอให้ถูก การเรียกชื่อที่เคยใช้สมัยยังโสดถือเป็นเรื่องสำคัญ ยิ่งเวลาผ่านไป สิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับแม่บ้านที่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปก็คือ การคำนึงถึงคุณค่าว่า ฉันสำคัญในฐานะแม่บ้านอย่างไร ซึ่งไม่ใช่เฉพาะเจ้าสาววัยรุ่นผู้เพิ่งผ่านพิธีแต่งงานมาเมื่อครู่เท่านั้น ยิ่งชีวิตการแต่งงานผ่านมายาวนานเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญ เพราะชีวิตในฐานะแม่บ้านยิ่งผ่านมายาวนาน ควรต้องเติมเต็มไปด้วยเกียรติอันสง่างาม ขณะที่มาตราวัดคุณค่าของตัวเองนั้น เราต้องกำหนดขึ้นมาเอง ตัวอย่างเช่น สิ่งที่แม่บ้านปรารถนามากกว่าเงินรางวัลหรือค่าจ้างในการทำงาน ไม่ใช่ความรู้สึกที่ลูกเรียนเก่งขึ้นมากกว่าเดิม แต่เป็นความรู้สึกปลาบปลื้มใจในตัวเอง ที่สามารถให้ความรักแก่ลูกที่คนอื่นให้ไม่ได้ เพราะสิ่งที่แม่บ้านปรารถนามากกว่าเงินรางวัลหรือค่าจ้าง ไม่ใช่ความรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องทำงาน เพราะสามีหาเงินได้มากพอกับค่าใช้จ่าย แต่เป็นความภูมิใจในตัวเอง ที่สามารถดูแลค่าใช้จ่ายของครอบครัวได้ ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องน้อย ด้วยความพยายามอย่างมีเหตุผลทำให้ความเป็นอยู่ของครอบครัวสุขสบายขึ้นมากกว่าครอบครัวอื่น สิ่งที่แม่บ้านปรารถนามากกว่าเงินรางวัลและค่าจ้าง ไม่ใช่ความรู้สึกที่ว่ามีเวลาว่างมากมายเพราะไม่ต้องทำงาน แต่เป็นความรู้สึกภูมิใจที่ได้ตื่นเช้าอย่างกระฉับกระเฉง เร็วกว่าคนทำงานนอกบ้านคนอื่น เพื่ออุทิศเวลาทั้งวันเพื่อความสุขของครอบครัว ถ้าอย่างนั้นแล้วทำอย่างไรเราจึงจะเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นได้ ผมขอแนะนำหลัก3ประการคือ โต๊ะหนังสือส่วนตัว เวลาส่วนตัว และสมุดบัญชีส่วนตัว ก่อนอื่น แม่บ้านจำเป็นต้องมีพื้นที่ส่วนตัว ถึงแม้หลายคนจะพูดว่าบ้านทั้งหลังเป็นของแม่บ้าน ห้องครัวหรือเตียงนอนเองก็เป็นพื้นที่ของแม่บ้าน แต่นั่นเป็นเพียงพื้นที่สำหรับดำเนินชีวิต ความหมายที่ผมบอกคือต้องไม่ใช่พื้นที่ทำงาน แต่ต้องเป็นพื้นที่ที่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้ แน่นอนว่ามีคนไม่มากที่จัดสรรพื้นที่ส่วนตัวได้ เพราะว่าบ้านอาจคับแคบ แต่อย่างน้อยก็ควรจัดพื้นที่ให้มีที่วางโต๊ะได้สักหนึ่งตัว ซึ่งต้องไม่ใช่โต๊ะเครื่องสำอาง แต่เป็นโต๊ะหนังสือ กว้างมากพอจะดื่มกาแฟ อ่านหนังสือ หรือฟังวิทยุ โดยจัดพื้นที่ว่างนี้แยกจากคนอื่น เพื่อฝึกอยู่กับจิตใจของตัวเอง ไม่ใช่กังวลอยู่กับเรื่องภายนอก และหลังจากมีโต๊ะหนังสือสำหรับตัวเองแล้ว จำเป็นต้องมีเวลาส่วนตัวที่กำหนดไว้อย่างแน่นอน ถ้าถามว่าหลังจากสามีไปทำงานและส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว ช่วงเวลานั้นไม่ใช่เวลาทั้งหมดของแม่บ้านหรอ ไม่ใช่ครับ เพราะหลังจากทำงานบ้านแล้วรู้สึกเหนื่อย จึงนั่งพักบนโซฟา ดูทีวีสักครู่ นั่นไม่เรียกว่าเป็นเวลาส่วนตัว แต่เราควรจัดการชีวิตประจำวัน โดยกำหนดให้มีช่วงเวลาเฉพาะ พอถึงเวลานั้นก็ไปยังพื้นที่ส่วนตัว เหมือนได้ยินเสียงสัญญาณ คล้ายกับนักเรียนที่เรียนหนังสือ 50 นาที และพัก 10 นาที และพอเที่ยงก็เป็นเวลาพักกินข้าว ผมเองทำงานเป็นอาจารย์จึงไม่เคยแบ่งเวลาทำงานกับเวลาส่วนตัวได้อย่างชัดเจน ซึ่งผ่านมา 15 ปีแล้ว ก็เพิ่งจะคิดได้ ดังนั้นเราต้องแบ่งเวลาทำงาน พักผ่อนและเล่นสนุกออกจากกันอย่างชัดเจน จงให้เวลาตัวเองอย่างน้อยวันละ 50 นาที เพื่อให้ตัวเองมีความสุขและทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันได้ และสิ่งสุดท้ายที่แม่บ้านต้องการก็คือ สมุดบัญชีเงินฝากส่วนตัว ซึ่งไม่ใช่สมุดบัญชีลับ แต่เป็นบัญชีเงินเดือนส่วนตัวไว้รับค่าแรง โดยหักจากรายรับของครอบครัวอย่างถูกต้อง เพื่อเป็นค่าตอบแทนในการทำงานบ้าน แน่นอนว่าแม่บ้านส่วนใหญ่มีหน้าที่บริหารบัญชีเงินเดือนของสามี และบัญชีค่าใช้จ่ายภายในบ้าน บางทีอาจมีคนย้อนถามผมว่า แล้วนั่นไม่ใช่เงินที่ว่าหรอ ซึ่งไม่ใช่ครับ เราต้องจัดสรรค่าใช้จ่ายในบัญชีรายรับรายจ่ายให้เหมาะสม แล้วแบ่งเป็นเงินเดือนของตัวเองที่เคยเลื่อนออกไปทุกครั้ง เพื่อนำเงินที่ได้มาส่งให้ที่บ้านของพ่อแม่เราหรือของสามี เพราะมันไม่ควรเป็นเงินที่เตรียมไว้ใช้จ่ายประจำวัน แต่ควรจะส่งให้ท่านด้วยเงินของเราเอง ยิ่งไปกว่านั้น งานบ้านก็เป็นงานที่ใช้แรงงานอย่างหนึ่งเช่นกัน สิ่งสำคัญคือต้องให้ค่าตอบแทนตัวเอง ส่วนในความจริงแล้ว เงินเดือนของแม่บ้านจะเท่าไหร่นั้น ขึ้นอยู่กับสถานะของแต่ละครอบครัว ผมคงไม่สามารถกำหนดให้ได้ และถึงแม้จะเป็นเงินจำนวนเล็กน้อย แต่ผมก็อยากให้คุณมีสมุดบัญชีของตัวเอง ตอนที่ผมบอกภรรยาว่าจะทำสมุดบัญชีเงินเดือนให้ แม้จะได้ยินเสียงบ่นว่าทำอะไรไร้สาระ แต่เดี๋ยวนี้เวลาที่เธอดูสมุดบัญชี ภรรยาของผมออกจะดูมีความสุขมากกว่าผมอีก และถ้าอยากขอบคุณในความช่วยเหลือของภรรยา จงอย่าขอบคุณด้วยคำพูดเท่านั้น จงแสดงให้เห็นด้วยการเปิดบัญชี ถ้าคุณพยายามหลายวิธีแล้ว แต่ยังทำตัวเองให้มีความสุขไม่ได้ ก็คงเป็นเพียงกำแพงสูงของปราสาทที่จิตใจก่อขึ้นมาเท่านั้น ซึ่งคุณต้องก้าวออกมาจากที่คุมขังดังกล่าว ก้าวข้ามความสัมพันธ์ที่ปิดกั้นของตัวเอง พบปะสมาคมกับเพื่อนใหม่ที่หลากหลาย เรียนรู้ไปเที่ยวด้วยกัน แบ่งปันความสุข และระบายความทุกข์ของแม่บ้านให้คนอื่นฟังบ้าง แล้วจะกระโดดข้ามกำแพงสูงของจิตใจที่ถูกปิดกั้นได้ด้วยคำว่าครอบครัว เพราะถ้าสร้างความสุขและความภูมิใจให้ตัวเองไม่ได้ แม่บ้านก็จะกลายเป็นนักโทษในคุกของอาณาจักรที่ชื่อว่า ครอบครัวที่ฉันรัก แม่บ้านทุกคนบนแผ่นดินนี้และภรรยาของผม ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง แม่บ้านเป็นอาชีพที่สูงส่งและมีเกียรติที่สุดบนแผ่นดินนี้ ที่ปกครองอาณาจักรของตัวเอง ซึ่งอาณาจักรนี้รักทั้งคุณและคนที่คุณรักที่สุด ไม่ว่าจะกิน นอน หรือสวมเสื้อผ้า เราล้วนดำรงชีวิตได้ด้วยมือของคุณ